สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับ
บ่าวตองกับสาวไข่มาทำงานด้วยจ้ะมื้อนี้
งานพี่น้อง
ทำงานอยู่หลังบ้านนี่จ้ะ บ่ได้ไกล ต้องเก็บมือเคียวเก็บก้านพร้อมด้วยจ้า สาวไข่ก็มาเก็บหมากล่วง
งานเหมาพี่น้อง
เฮ็ดสองคนผัวเมียนะบ่าวตองเนาะ
งานเหมาเหมือนเดิม
ทำงานกันคือเก่าจ้ะ
สบายปาล์ม
เฮาบ่ได้เฮ็ดกันหลายคน เฮาเฮ็ดกันสองคนจ้ะ เกี่ยวปาล์มพร้อมบ่าวตอง
เกี่ยวปาล์ม
ปาล์มก็บ่ค่อยมีเนาะบ่าวตองเนาะช่วงนี้
มีย่างของหลายพี่น้อง
ไปจ้าเบิ่งบ่าวตองเคี่ยวปาล์มกัน เร็ว บ่าวตอง เห็ดดินี่ เจ้าย่างไปเจ้าคือบ่เห็นเมื่อกี้นี่
นี่แล้วมันบ่มีปาล์มนะตัวน่ะ หลายวะ
นี่เด้พี่น้อง เห็ดโคนออกจ้า
เนี่ย
หาอีกน้องบ่าวตอง มีแค่นี้บ่
โอ้ งาม ดอกงาม
โอ้ ดอกงามๆ แม่
บ่หลายปานใดพี่น้อง เบิ่งกันเด้อ
โอ้ นึกว่าเฮาสิบ่ได้เก็บเห็ดให้พี่น้องมึงแล้ว สิได้
นี่ก็มีพี่น้อง
อ๋อ นี่พี่น้อง
แล้วออกก็มี
นี่แม่
โอ้
นี่บ่ มันเหี่ยวบ่ตอง เออ
นี่ โอ้
งามจ้ะ
ถูกดีอยู่นะ พอดีได้พัก
โอ้ มันเหี่ยวหมดเลยนี่ บ่ตอง ปวกกิน ตัวนี้น้อยนี่
ได้พักพี่น้อง
บ่ได้เก่งพี่เลย เฮาสองคนเนาะ นี่เดียว สาวไข่ไปเอาตะกร้ากับเสียมกันเด้อ บ่าวตองเด้อ
แต่นี่บ่มีบ่
เบิ่งเนาะ เดี๋ยวให้บ่าวตองหาท่าจ้ะ เดี๋ยวสาวไข่ไปเอาตะกร้ากับเสียมก่อน บ่ได้ไกลจ้ะ อยู่หลังบ้านนี่
ไปเอาเสียมนอนเด้อ เอาเสียม
สาวไข่ไปเอาเสียมมาแล้วจ้ะ ให้บ่าวตองขุด พี่น้อง
เหี่ยว
หักแล้วบ่าวตอง ขุดขุดขุด บ่าวตองขุดเลิก
ๆ ไม่ได้เนาะ แข็งขนาดนี้พี่น้อง ฝนบ่ตก
ดินแข็งจ้ะ
เห็ดหลงออกไหม หลงฤดูพี่น้อง
เอาปวกกินเนาะบ่าวตองเนาะ
ปวก
ดึงขึ้นมาบ่าวตอง นี่ ได้ยาวอยู่ โอเค
นี่เนาะ ไว้ หมาเนาะทำงานก็ได้เฮ็ด
คนหมานเนาะ มันเมื่อยเลาะบ่เห็นแม่บ่ต้อง
หมดตองก็ไม่เลาะพี่น้องเมื่อเช้านี้ ดูดีทางพุ่นเห็น
เห็นบ่ต้อมเห็นเนาะ
เห็นเพื่อนเห็น
เห็นบ่ต้องลงโอ้เฮ็ดคือออกวะ บ่ต้องก็ไม่ย่างเลาะแหละ ก็มี ว่ามาทำงานเพิ่นเห็น โอ้
บังเอิญพี่น้องส่วนมากอยากบังเอิญเฮ็ด โอกาสเห็นหลายพี่น้องว่าทำงานในสวนในป่า งามอยู่ครับ
ที่จริงสาวไข่ว่าโอ้ยลงคลิปทำงานให้พี่น้องเบิ่งก่อนมื้อนี้วะ
บ่มีคลิปพี่น้องมันบ่มีเฮ็ด บ่ได้ไปหาอยู่หากิน
ทำงานเนาะ
ทำงานโอ้
โอ้ยปวกกิน
บวกเลยพี่น้อง ทำงานเลย
มีแค่สองบ่อนนี่แม่นบ่ต้อง
หาเบิ่งบ่เห็น
บ่เห็นเนาะ ไปขุดเอาบางหัน
เนาะ
บางนี่หลายดอก
พอดีแกงกินตอนเที่ยงแซ่บ
เลิกงานพอดีเนาะ
ๆเลิกงานกะ แกงเลย โอ้ยปวกกิน
โอ้
มันก็ได้ หาเพิ่น
มันแห้งหน่อยเนาะ
หน่อย
หน่อยพี่น้อง
ถ้ายามมันนั่นมันหลายพี่น้องเป็นยามนี้
ขุดลงอีกบ่ได้บ่ตอง มันบ่ออกดิหันนี่มันก็ขาด ข้าจะอยากได้ก้านมัน
ยามนี้ต้องเอาแบบนั้นหน่อยปนี้จังน้อย
เพราะมันหน่อย
น้อย
ดอกงามบ่ตองเอ้ยได้เกงแล้วค่ะ บ่ได้ดอกบ่ต้องบีดินออก อุ้มดินขึ้นมาเป็นก้อนเลยพี่น้อง นี่ดอกงามงาม เด
โอ้เสียดายพี่น้อง
โอ้ยบ่ตองนี่ ขุดเอาขุดเอาขุดเอา
สาขุดแล้วบ่ต้องนึกว่ามันจะขึ้น แกะเอา นี่
ของมันทั้งหน่อยเนาะ แกะเอาแกะเอา ดึงขึ้นมาจนนั่นเลยตัวเจ้าคุดฮะ
นี่น้อง
นี่พี่น้องเราก็ได้ตื่มเลย
ผมไว้ปีหน้า
ทำงานกันอยู่ใกล้ห้องคนงานเดียวกันด้วยจ้ะ
อุ้ยเสียงดังปึ๊ดเลยพี่น้อง
มาก็สิเห่าแล้วบ้าน อยู่ใกล้กันได้หมาสองบ้านนี้แต่บ่ถือกัน เจอกันยามใดมันเห่ากันเด้
กัดกันพี่น้อง
กัดกัน
บ่ต้องเลี้ยงหมา3ตัว
เขาก็เลี้ยงหลายโต
เพราะว่าเราอยู่ทำงานในป่าพี่น้องไป
เวลาไปหาอยู่หากินนะบ่ต้องเนาะ เอาหมาไปนำจ้ะ เวลามันเห็นนั่นเห็นนี่มันก็เห่าหมา
มันซื่อสัตย์ต่อเจ้าของ
บ่ได้บ่ต้องถ้าจะได้จะต้องขุดลงอีก ที่ขุดง่ายขึ้นมาเพราะอยากได้ขามันเนาะบ่ต้องเนาะ
ถมไว้พี่น้อง อุ้ย
โอ้
โอ้ยคุ้ม
ยเอามือไปคุ้มหักเลย
ฮิต ขาวมันลูกไปใส่ พี่น้อง
นี่ขามันก็ได้
ขาขาด ถมไว้ก่อนพี่น้อง
ดิบ่ต้องคุ้ม
คุ้มหักเลยนี่ขุดเอา
ล็อกกันมัน ล็อกขามัน
ถอดบ่ได้เด้อพี่น้องเดี๋ยวมันแข็ง จอมปลวก
สาวไข่เห็นแล้วหักแต่พื้นแล้ว มันกรอบเนาะ
เห็ดอันนี้ ปวกกับหน้าแรงเพราะ
ดิน ขุดตึกตึก
โอ้
บ่ได้บ่ต้อง เสียดายมันหักล่ะ
เนาะไม่ยาวอยู่ นี่
ดี
ผมก่อน
ดอกสุดท้ายแล้วครับ
ไปพี่น้อง ดอกงามขนาดเลย ชมคลิปกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ติดตามให้บ่าวตองเลยนะครับ
จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อนะบ่าวตองเนาะ นี่จะปาดดอกนี่พี่ลึก หมดพี่น้องเอ้ยเมื่อยหาแล้วจ้า
ได้บุหลายพี่น้อง บุหลายก็เบิ่ง
ได้จะแกงน้อยเนาะ
ได้น้อยก็เบิ่งหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ แกงใส่บวบพี่น้องแซ่บ
บ่าวตองกับสาวไข่เห็นอีกถ่ายให้เบิ่งอีกจ้า
ทำงานพี่น้อง
เดี๋ยวคลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวไข่แฟมิลี่ในเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ